สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาเจอกับแม่ขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ขวัญก็นี่เลยนะคะ เมื่อวานนะคะนี่ วัตถุดิบนะคะนี่ คือมะปรางนะคะมะปรางมะปราง เปรี้ยวปิ๊ดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ มาเมื่อวานนะคะ นี่แม่ขวัญก็มาดองน้ำเกลือไว้เมื่อวานนะคะ อืม วันนี้ เดี๋ยวแม่ขวัญจะมา ทานให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่นะคะ หลังจาก อืม ดองน้ำเกลือเสร็จมันก็จะลดความเค็มเอ้ยความเปรี้ยวลงนะคะ นี่นะคะ อืม อืม มะปรางต้นนี้นะคะเป็นมะปรางร้อยปีนะคะเพื่อนๆค่ะ คือเกิดมาก็เห็นแล้วอะ อืม อืม แซ่บมาก ต้นนี้นะคะ คนเหนือบอกว่า มะผางกำปอ มะผางกำปอนะคะ มะปรางนะคะมะปรางเปรี้ยวนะคะ คนเหนือเรียกมะผางนะคะ คำว่ากำปอนะคะหมายถึงว่า ประมาณแบบรสชาติไม่เปรี้ยวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะกำปอ ออกแบบกึ่งกึ่งหวานกึ่งเปรี้ยวนะคะเรียกกำปอ แต่อันนี้สำหรับต้นนี้นะคะเขามีประวัติค่ะ กำเดียวปอนะคะ ก็คือมันเปรี้ยวมากจนชนิดที่ว่ากินคำต่อไปไม่ได้เลยนะคะ แต่ผลเขาใหญ่มาก อันนี้เป็นแบบ ที่เอามานี่ยังเพิ่งออกนะคะ เดี๋ยวรอตอนสุกนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญจะมาอัปเดตให้ดู เดี๋ยวไปซอยให้ดูที อืม เอาเลยค่ะทุกคน อืม ดองน้ำเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มาทานกับพริกเกลืออร่อย ป้าป้ามาชิมไหม อร่อยมาก มาชิมมาชิมมาชิม มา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  อืม
คำเดียวพอ อืม ขนลุกอ่ะ
คนลุก กินได้ยังไง อืมค่ะ
เข็ดฟันเลยอะ
เข็ดฟัน <laughs>
เปรี้ยว
เขาโจบอกคำเดียวพอนะคะ ไม่ไม่ต่อไปต่อไม่ได้แล้ว บอกไปต่อไม่ได้แล้ว อืม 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 ขอโกยขึ้นมา โกยขึ้นมา เออ ใครที่ชอบของเปรี้ยวนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ นุ้ยลาไปก่อนนะคะ นี่กับมะปรางดองนะคะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ สำหรับคอของที่ชอบของแซ่บนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ขวัญลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ